สวัสดียามเช้าค่ะ แสงเงินแสงทองค่ะ อบอุ่นค่ะ ตื่นมาก็รับเต็มๆเลย ตอนนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ อยู่ในที่นอนค่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ จะมาเปิดย่ามขอบริจาค นิดๆหน่อยๆจาก เพื่อนๆค่ะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ยังไม่ได้บริจาค ได้รถเข็นมาแล้วแต่ไม่ถูกใจค่ะ ก็เลยไม่ใช้ จะเอารถเข็นไฟฟ้าค่ะ ล้อแม็กซ์ค่ะ เดี๋ยวจะขอลูก ลง พร้อมเพย์ให้นะคะ <laughs> เพื่อนๆจะได้บริจาคเข้ามา โอ้แว่นตาหายค่ะ แว่นตาจะทำก็ 3-4 พันนะคะ ก็ไม่มีอะไรจะทำอะค่ะ ส่วนมากก็จะนอนค่ะ นั่งนานก็เท้าบวม นั่งรถเข็นนานก็เท้าบวม ก็ไม่มีอะไรนอกจากร้องเพลง <laughs> ที่ทำได้ ทำสวนก็ ให้หลานทำให้ อ๋อ อันนี้เป็น อะคูสติก ไม่ถนัด
รวมกันไว้ให้เป็น
เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ เก็บพลังเก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว เก็บเอากาลเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน หนึ่งตัวตนหนึ่งคนชีวิตแสนสั้น เจ็บแค่นั้นก็คงไม่ตาย ธรรมดาเวลาฟ้าคลึ้มเมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า อีกไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มั่นคงไว้ดังเช่นตะวัน เราก็มีทุกอย่างค่ะ มีบ้านมีที่ดิน แต่ยกให้ลูกหมดแล้วค่ะ โอนให้ลูกหมดแล้วค่ะ <laughs> ตอนนี้เหลือแต่ตัว <laughs> บางเวลา เวลาฟ้าคลึ้มเมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดิ นเริ่มใหม่ มั่นคงไว้ดังเช่นตะวัน ตอนนี้ก็นอนทับแผ่นความร้อนอยู่ค่ะ เพราะว่าปวดหลังค่ะ เนี่ยค่ะ นอนทับอยู่ค่ะ วันก่อนเข็นรถเข็นออกจากโรงพิซซ่าเนี่ย โอ้โห หลุมมันลึก สร้อยทองขุดไว้ ปวดหลังไปหมดเลย ท้องเกร็งไปหมดเลย ประคบมา 2 วัน ตอนนี้ท้องก็ยังชั่วแล้วค่ะ โอเคค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ
Sliding strong, wow.